สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีดอกไม้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูและรู้จักกันนะคะ อันนี้คือดอกเยบิล่าค่ะ ดอกเยบิล่าพันนอกนะคะ อันนี้ของเพิ่งลงค่ะ อันนี้ก็คือบางส่วนที่เราเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ รู้สึกว่ารอบนี้ได้มาก้านยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ของเพิ่งลงนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขาเรียกสีแดงอมส้ม นะคะอันนี้สีเหลือง อันนี้จะเป็นสีชมพูเขาเรียกสีขาวอมชมพู ข้างในจะเป็นเกสรแบบไม่ใช่เกสรแบบกลีบข้างในจะเป็นสีชมพู ขอบนอกจะเป็นสีขาวนะคะ นี่สีชมพูเข้มนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยตัวนี้จะเป็นแบบว่า ข้างในเป็นแบบกลีบยิบๆเลย นี่นะคะ นี่สีแดง ดอกเยบิล่านะคะ มีทั้งพันธุ์ไทยและพันธุ์นอกนะคะ ลักษณะของเยบิล่าพันธุ์นอกนะคะ กลีบดอกนะคะ จะเป็นแบบหลายๆชั้นหน่อยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่า จะกว้างนะคะกลีบดอกจะกว้าง ได้หลายชั้นนะคะ ส่วนของไทยนะคะ จะเป็นกลีบดอกที่เล็กนะคะ เล็กเหมือนเกสรข้างในตัวเนี้ย เหมือนชั้นนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเล็กถี่เลยนะคะ ถ้าเป็นของตัวนอกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ากลีบดอกมันจะหนาๆกว้างๆอย่างนี้หน่อย และที่สำคัญนะคะเยบิล่าพันธุ์นอกมันจะมีหลากหลายสีให้เลือกเลย เนี่ยสีแบบนี้ก็จะเยอะนะคะ สีลูกผสมพวกตัวแบบสีแจ๊ดจัดๆแบบนี้นะคะ นี่เราก็เอาแบบบางส่วนมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน รอบนี้นะคะที่ได้มารู้สึกว่าก้านยาวมากนี่เราเพิ่งทำไม้ค้ำเมื่อสักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่ทำนี่มีโอกาสที่ก้านดอกจะหักแน่นอนเลยนะคะ เราก็เลยมาทำไม้ค้ำก่อนลงขายในตลาดของเรานะคะ นี่สีดอกสวยๆแจ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ใบก็รู้สึกว่ารอบนี้มาก็กอใหญ่อยู่นะคะ นี่อันนี้จะมีดอกเล็กดอกน้อยตามมาด้วยนะคะ ถ้าดอกนี้นะคะ ดอกนี้โรยปุ๊บก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีดอกเล็กดอกน้อยอย่างเงี้ยตามมาอีกนะคะ ส่วนมากรอบนี้ที่ได้มาจะมีดอกน้อยนะคะ ตามมาเยอะ ส่วนการเลี้ยงดูและการปลูกของเยบิล่านะคะ ส่วนมากเลยอ่ะ ชอบดินร่วนซุย น้ำไม่ขังเฉอะแฉะนะคะ ถ้าน้ำขังเฉอะแฉะมากเกินไปหรือ น้ำขังที่รากเลยอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะเน่าตายสูงนะคะ เพราะตัวนี้จะไม่ชอบน้ำขังเฉอะแฉะ ชอบแดดปานกลางหรือว่าใช้แบบว่าแดด 50% คุมนะคะ ใช้สแลนคุมพรางแสงได้นะคะ ถ้าแดดจัดมากเกินไปก็ดอกเขาก็จะเกิดอาการไหม้ก็ไม่สวยอีกนะคะ ส่วนมากที่เขาปลูกกันตามแถวเหนือแถวเชียงใหม่แถวแบบภาคเหนือนะคะ เขาจะเป็น เป็นแบบทุ่งเลยและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีโรงเรือนด้วยนะคะ หรือบางบ้านบางท่านนะคะ ก็ปลูกแบบยกล่องนะคะ ใช้ยกล่องให้ตัวกอของเยบิล่านะคะ สูงขึ้นมาหนีน้ำเวลาน้ำฝนตกหรือเวลาเรารดน้ำมากเกินไป มันจะได้ไม่เกิดอาการขังเฉอะแฉะนะคะ นี่นะคะ เวลาฝนมากเกินไปก็เราก็ต้องคุมเชื้อราด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้น้ำฝนมากก็ไม่ดีนะคะ ก็ต้องอาศัยยา ฉีดคุมเชื้อรานิดนึงนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไทยนี้ก็เลี้ยงค่อนข้างง่ายเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะกลีบดอกสวยมาก อันนี้สีเหลืองนะคะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ดอกเยบิล่าพันธุ์นอกนะคะ รอบนี้จะมีแต่พันธุ์นอกนะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเยบิล่าพันธุ์นอกนี่จะราคาไม่แรงมากเหมือนของพันธุ์ไทยนะคะ กระถางหนึ่งหรือถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณ80 บาทถึง100นะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไทยนะคะ ก็จะ100อัพขึ้นนะคะ นี่นะคะ แต่ความสวยก็สูสีกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เก็บภาพเยบิล่าพันธุ์นอกนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ